อ่าสวัสดีครับ สวัสดีฮะชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีภารกิจหนึ่งเว้ยภารกิจแบบ อ่าขี้สงสัยอะแล้วก็ แล้วงงงวยประมาณนั้นนะแล้วแบบว่าผม มีรถอยู่นะครับ ที่ผมเคยทำอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะทำให้มันโคตรวิ่งเลยนะครับผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าความเร็วมันก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าแต่ตอนนี้ผมหาที่วิ่งได้แล้ว แต่ว่าที่วิ่งมันเป็นถนนปิดอยู่นะครับ เป็นถนนทำอยู่แล้วก็ยังทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงอ่าโดยการที่ตอนนี้ผมโปรเหมือนแบบว่าโปรโมทกล่องตัว Votol อยู่เนาะก็เลยแบบว่าก็เลยใช้กล่อง Votol ซึ่งตอนนี้ Votol มันมีหลายไซส์นะครับมีตั้งแต่ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอยู่นี่นะครับหนึ่งร้อยอยู่นี่อ่าโอเคหนึ่งร้อยประมาณอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็สามสิบนะครับแต่ว่ากล่องรุ่นเก่าเราที่เราเล่นที่ตอนแรกเราก็จะเป็นเจ็ดสองหนึ่งสามศูนย์นะที่เราเคยเล่นนะแล้วก็เจ็ดสองห้าศูนย์นี้ผมก็ยังไม่ได้โปรโมทนะครับแล้วก็เจ็ดสองหนึ่งสามศูนย์ก็มีใช้บ้างแต่ก็ยังไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่นะครับก็เจ็ดสองแปดศูนย์มีนะแต่ตัวท็อปสุดของตัวนี้แต่มันจะมีท็อปกว่านี้นะเก้าหกสองสามศูนย์ซึ่งจริงใช้ไฟเก้าสิบหกโวลต์เนี้ย ผมเคยลองใช้แล้วก็วิ่งอยู่ประมาณร้อยกว่าเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปซะก่อนเพราะมันแรงเกินไปแต่ถ้าใครสนใจก็ ยังไม่ขายอ้าวทำไมอ่ะก็ขายแหละแต่ว่าคือต้องปรึกษาก่อนว่าเอาไปทำอะไรนะเพราะว่า มันเยอะกำลังมันเยอะนะครับส่วนกล่องตัวอื่นก็ไม่คุยดีกว่านะครับส่วนรถตอนนี้คือผมได้อัปเดตก็คือกำลังจะเปลี่ยนช่วงหน้าใหม่นะครับซึ่งช่วงหน้าเนี่ยผมอ่าได้เอาเตรียมที่จะไปปล้นช่วงหน้าฟูห้าสี่นะจากงานฟูยู่นะครับเพราะว่าผมดูแล้วตัวโช้คเป็นโช้คน้ำมันซึ่งไอเนี้ยโช้คเก่ามันเป็นโช้คสปริงธรรมดาใช้แป๊บเดียวมันก็พังละ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเวลาขี่แรงๆมันก็โยกไปโยกมาอันตรายนะหลุดได้แล้วก็ผมก็ย่นแผงคอมาทำให้ช่วงหน้ามันสั้นกิ้วกิ่วนะฮะสั้นนะ สั้นครับแล้วก็อาจจะการสะบัดผมดูแล้วผมไม่ใส่นะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนยาง นะหายางที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับอาจจะขอบสิบเหมือนเดิมอาจจะเป็นสองเจ็ดห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ที่บริษัทฟูยูเขามีผมก็จะไปปล้นด้วยกันแล้วสองอย่างเลยนะปล้นหน้าหลังเลยสองเส้นนะครับส่วนล้อก็ยังทำเหมือนเดิมนะก็เป็นล้อตัวแปดร้อยวัตต์นะครับแต่ว่าไอคลิปก่อนนะที่วิ่งหนึ่งร้อยสี่นะคือผมโมลวดใหม่เนาะแต่คลิปนี้นะคือเราจะไม่โมลวดเว้ยนะจะไม่โมลวดแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะ Hall sensor นี่สามตัวนี้นะเป็น Hall sensor แบบ speed สูง high speed นะความเร็วมากกว่านะเพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ Hall sensor ที่ speed ต่ำนะครับเวลาเราใช้กล่องพวก Votol อะไรเงี้ยมันจูนแล้วมันจะขึ้น Hall fail ผมเลยลองเปลี่ยน Hall sensor ที่มันเป็นความถี่สูงกว่านะครับมันจะ over รอบได้เยอะกว่านะเปิดรอบได้เยอะไม่ต้องกลัวว่ามันจะตัดนะครับส่วนเรื่องเบรกเบิกอะไรก็ผมเอาของฟูยูยกชุดมาเลยล้อหน้าเป็นแม็กแน่นอนโอ้แจ๋วเลยแล้วก็มีเป็นดิสเบรกด้วยแต่แต่นี้ผมยังไม่ได้เอามาแต่วันนี้ผมจะไปปล้นเขานะครับแล้วทำคลิปเสร็จแล้วอาจจะเย็นผมลงคลิปทีว่าผมได้ช่วงหน้ามาแล้วเดี๋ยวไปแปลงยังไงแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้จะตัดแล้วตะกุตะกร้าคงไม่ใส่แล้วครับแล้วการสะบัดก็คงไม่ใส่เหมือนเดิมครับเบรกหน้าแน่นอนว่าเป็นตัวดิสแน่นอนอ่ะเบรกหน้าฝั่งนี้นะครับก็ใส่เป็นตัวดิสนะครับก็เบรกหลังก็ ใช้เป็นเบรกดัมเหมือนเดิมอยู่กับดุมนะครับเพราะว่าตัวดิสนี่ล้อตัวแปดร้อยมันไม่มีนะครับแต่ว่าขนาดดุมเนี่ยมันรับตัวดิสได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันใหญ่ก็เลยโอเคผมก็เลยไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรส่วนแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้คือผมทำผมตัดข้างล่างนี่ใหม่ อ่าตัดทำไมตัดเพื่อจะให้ใส่แบตเนี่ย อ่าได้สองลูกนะครับใส่ได้สองลูกเจ็ดสิบสองแต่ว่าตอนนี้คือผมมองแค่ลูกเดียวก่อนแค่มองโครงไว้ว่าอนาคตเนี่ยเผื่อเราจะได้สร้างโครงจักรยานเป็นของในไทยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่าจะเจอรูปทรงไหนแล้วเราก็เรื่องเบาะเบาะผมไม่ใส่แล้วตัดออกทำเป็นกระดานเลย เหมือนมอไซค์ก็พูดง่ายก็เหมือนมอไซค์นะแต่ไม่ได้เอาไปขี่ใช้งานนะครับเอาไปแบบไปทำเป็นรถทดลองก็คืออยากให้รู้ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งแค่ไหนแล้วอีกอย่างข้องใจของผมก็คือผมอยากให้คนรู้ว่าไอ้ล้อแปดร้อยเนี่ย อ่าล้อไม่ต้องวัตต์เยอะหรอกล้อจะแปดร้อยหรือ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยมันสามารถทำความเร็วได้เท่าไหร่ซึ่งความเร็วเนี่ย ร้อยสี่ร้อยห้ามันก็ทำได้แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าลวดมันทนกระแสได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ที่วิธีการจูนหนึ่งครับแล้วก็อยู่ที่วิธีอ่าเราจะใช้โวลต์เยอะหรือจะใช้แอมป์เยอะอ่ะถ้าใช้โวลต์เยอะผมอาจจะหนีไปใช้ประมาณเก้าสิบหกโวลต์ก็ได้อ่ะเก้าสิบหกโวลต์นะหรือว่าถ้าใช้โวลต์น้อยใช้กระแสเยอะอาจจะใช้แบตเจ็ดสิบสองนะแต่ว่าจริงๆแล้วโวลต์เยอะโวลต์น้อยเนี่ยมันมีข้อแตกต่างในการทำงานเพราะว่าอยู่ที่วิธีการพันของมอเตอร์นะวิธีการอ่าต่อด้านหลังเนี่ยเขาจะต่อยังไงมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็การใช้จำนวนลวด ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนเรื่องตัวรถเนี่ยที่เลือกใช้ตัวรถอย่างนี้เพราะว่ามันเบาหนึ่งข้อหนึ่งนะเบาแล้วก็ ก็มองแล้วยังไม่ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องกับความเร็วขนาดนี้อ้าวพี่บอกโหความเร็วร้อยกว่ารถนี้มีมันเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ที่มันทำแบบลำเล็กตัวเบานะมันก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างกัน ไม่ต่างไม่ต่างไม่ต่างอย่าไปคิดมากก็ทำแค่เล่นๆผมไม่ได้ไปวิ่งบนถนนจริงนะครับแล้วก็เอาไปแบบเอาไปวิ่งให้ดูอยากให้ทุกคนแบบเออจะได้รู้ว่าเฮ้ยเชี่ยมันวิ่งขนาดนี้เลยว่ะอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นคืออยากให้เขารู้นะ เออก็ส่วนโช้คหลังก็ยังไม่รู้จะทำยังไงไอ้ข้างหลังยังไม่ได้ตัดออกเพราะว่าข้างหลังนี่เผื่อไปใช้อะไรนะครับส่วนเรื่อง กล่องกล่องก็คือผมก็ต้องใช้เป็น Votol หนึ่งร้อยนะครับแต่ว่า Votol หนึ่งร้อยเนี่ยมันสามารถเปิดโวลต์ได้ถึงเก้าสิบหกนะครับแต่ว่าปกติที่ทำคลิปรอบนั้นก็คือใช้ Votol หนึ่งร้อยแต่ว่าใช้ลวดทองแดงเปลี่ยนลวดใหม่นะครับพันลวดให้จำนวนเพิ่มจำนวนเส้นมากกว่าเดิมนะครับก็ให้รับกระแสได้มากขึ้นแล้วก็ตอนสมัยนั้นผมไม่ได้เปลี่ยน Hall sensor ใหม่นะครับมัน รอบมันจะตายอยู่ประมาณช่วงนั้นจะตายอยู่วันพันสี่ถึงพันห้า นะครับแต่รอบนี้ผมอาจจะเปิดรอบให้ได้สูงกว่านี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าต้องลองดูเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนลวดนะครับแต่ว่าเราทำการเปลี่ยน Hall sensor แล้วก็ปรับแต่งใหม่นะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับส่วนล้อตัวแปดร้อยเนี่ย ผมว่ามันพออยู่แล้วสำหรับน้ำหนักตัวผมนะแต่ว่าผมคงไม่ได้ขับนะให้น้องเขาขี่แทนนะครับเพราะว่า ไม่ไหว เก็บชีวิตไว้ทำคลิปก่อน <laughs> เฮ้ยไม่ได้ว่าโทษชีวิตเขาเนอะว่าน้องเขาจะชำนาญคนขี่ก็ชำนาญกว่าผมผมก็คืออายุเยอะแล้วจะหาอะไรยากนะก็ตอนนี้ก็สี่สิบแล้วหาอะไรไม่ได้แน่นอนเลยว่าสี่สิบยังแบบโอ้ ยังแจ๋วนะยังแจ๋วยังแจ๋วส่วนล้อแปดร้อยวัตต์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเวอร์ชั่นต่อมานะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเพราะเร็วๆนี้จะมีล้อตัวใหม่ออกมานะครับยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวขอลองทดลองไปเรื่อยๆก่อนถ้าเกิดสำเร็จปุ๊บเราก็จะสั่งที่จีนนั่นแหละผลิตนะครับอนาคตอาจจะต้องมีผลิตในไทยด้วยขำๆนะ โอเคนะถ้าเกิดส่วนเรื่องรถนะครับรถคันแดงพอดีผมจะทำคลิปก่อนนั่นแหละแต่ว่ารถคันแดงมันมีปัญหา นะครับรถคันแดงมันมีปัญหาซะก่อนเพราะว่าอ่าไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าผมเกรงว่าตอนนี้กล่องที่มีอ่ะใช้ความเร็วมันได้แต่ว่าในเรื่องของระยะทางกับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันเป็นปัญหาเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยมันยังไม่รองรับแบบว่ากำลังวัตต์ที่เยอะนะจะหนีเรื่องอุณหภูมิไม่ได้แล้วก็แบตเตอรี่ก็มันเป็น อ่าตะกั่วกรดมันก็เลยยังเป็นห่วงเรื่องว่าถ้าเกิดใช้ระยะทางไกลอ่าแอร์ตัวเปล่ามันก็กิน หนึ่งพัน วัตต์แล้วถ้ารวมมอเตอร์ทำงานบางทีกินถึง สี่ถึงห้าพัน วัตต์นะระยะทางมันจะสั้นลงไปเยอะแล้วเราก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าระยะทางมันสั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำยังไงวะอะไรเงี้ยจะแก้ปัญหาแต่จริงผมมาจะว่าจะเปลี่ยนมอเตอร์อย่างนี้ให้เขานะครับแต่ว่าต้นทุนมันสูงเกินไปแล้วผมกำลังหามอเตอร์ที่มันใหญ่กว่านี้แต่ว่าดูแล้วก็ เออมันค่อนข้างจะแปลงยากอยู่มันต้องหามอเตอร์เฉพาะซึ่งมอเตอร์ผมยังไม่มีอาจจะต้องสั่งเข้ามามันก็เลยใช้เวลานะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าคิดว่าอาจจะต้องขอเวลาสักนิดนึงในการปรับปรุงเพราะว่าผมอยากจะให้ใช้ความเร็วสักประมาณ ห้าถึงหกสิบ เพราะว่าถ้าเร็วกว่านั้นอ่ะรถมันเอาไม่อยู่ละพุ่งตรงขี่มันอันตรายนะครับจะเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรก็ อาจจะมีเข้าเมาได้นะนะ แต่ถ้าเวนสามสิบนี่ก็เหมือนรถจอด <laughs> มันวิ่งเร็วมันวิ่งไม่เร็วอ่ะวิ่งช้าไปนิดนึงครับแต่ว่าอ่าคิดไว้แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่คิดว่าจะยังไม่เปลี่ยนแต่จะหาวิธีว่าจะหามอเตอร์ให้มัน match กับรถก็คือถ้ามอเตอร์กำลังน้อยไปเวลาออกตัวมันกินกระแสเยอะนะแล้วว่าระยะเวลากินกระแสมันนาน มันจะทำให้กินแบตนะฮะแต่มอเตอร์ใหญ่เกินไปมันก็จะกินไฟมากเกินไปจะหามอเตอร์ให้พอดีกับน้ำหนักรถกับระยะทางที่เขาขี่นะก็เป็นโจทย์โจทย์หนึ่งนะเพราะว่าการทำรถไม่ใช่เรื่องง่ายๆว่าอยู่ดีเราจะเอามอเตอร์เอากล่องอะไรแรงมาใส่เนี่ยเออโอเคแล้วมันจะวิ่งได้บางทีมันต้องมาแลกมาใช้เวลาอ่ามาใช้การทดสอบมาเสียเวลานะจะคำนวณเอาก็ได้แต่ว่าบางทีการคำนวณมันก็ไม่ได้เป๊ะเสมอไปพอใช้งานจริงๆปุ๊บอ้าว ไม่ได้อย่างนั้นก็มีผิดหวังก็มีนะเพราะว่าอ่าในเรื่องของการคำนวณมันเป็นตัวเลขที่แน่นอนแล้วใช่ไหมแต่ว่าบางทีแบตเตอรี่เราเห็นว่าแอมป์เท่านี้จริงแต่ว่าของผลิตการผลิตน่ะแบตเตอรี่ที่ผลิตจากจีนน่ะบางทีมันไม่ได้เต็มอย่างที่เราคิดอ่ามอเตอร์มันเขียนมา พันห้าร้อย วัตต์แต่ว่ามาถึงเราอาจจะเหลือแค่แปดร้อยอ่าหรือบางทีตีพันห้าอาจจะไม่ใช่พันห้าหรือมากกว่า สองพัน ก็ได้มันเป็นไม่ได้ไงว่ามันจะเป๊ะเสมอไปนะครับแล้วก็อย่างเรื่องกล่องกล่องก็เหมือนกันถ้ากล่องเนี่ยอ่ะถ้าเห็นอย่างเงี้ย อ่ะคุณจะบอกว่ากล่องตัวนี้กี่วัตต์อ่ะคุณอาจจะบอกว่าพันห้าเงี้ยจริงๆกล่องนี้อ่าวัตต์แค่ประมาณพันสองเงี้ยอ่ะแถววันทีมเขียนพันห้าเงี้ยอ่ะกล่องตัวนี้อ่ะสมมติสมมตินะสมมติอ่าตัวนี้ตีมาพันห้าร้อยวัตต์แต่จริงๆแล้วมันแค่พันสองมีพันห้าร้อยวัตต์แค่สองรุ่นเองอ่าทำไมถึงพันห้าร้อยวัตต์ทำไมเก้าหกแอมป์เยอะกว่าทำไมถึงเป็นพันห้าแต่นี้พันห้าให้ไปดูแอมป์ต่อเนื่องอ่า เจ็ดสิบแอมป์ตัวนี้อ่าตัวนี้หกสิบแปดสิบแอมป์ เจ็ดสองแปดศูนย์ โวลต์น้อยกว่าแต่ได้แอมป์เยอะกว่าแต่ตัวนี้ใช้ใช้โวลต์แทนถ้าแรงดันมันสูงนะครับกำลังวัตต์จริงๆมันก็เท่ากันแหละแต่ว่ามันต้องลดแอมป์แทนเพราะเวลาเราทำรถหรือทำอะไรแล้วถ้าอ่าแรงดันมันสูงเราสังเกตเลยเวลาเราจูนปุ๊บแรงดันมันจะหายทันทีเลยอ่าโทษทีแอมป์มันจะหายนะครับแต่ว่าคือถ้าให้ผมเลือกนะระหว่างแรงดันสูงกับแรงดันต่ำผมจะเลือกแรงดันสูงไว้ก่อนเพราะว่ากินกระแสน้อยกว่านะครับระยะทางวิ่งได้ไกลกว่าผมก็ชอบนะแต่ถ้าแรงดันต่ำเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสายฟงสายไฟอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าสายไฟมันจะร้อนถ้าเกิดจะต้องใช้กระแสเยอะๆนะครับมันก็กำลังสูญเสียมันเยอะผมแนะนำว่าถ้ารถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยถ้าเลี่ยงได้อย่าเลี่ยงใช้ สี่สิบแปด ให้ขยับไป หกสิบ เจ็ดสิบสอง ไปเลยนะแต่ว่าเกินไปเจ็ดสิบสองเนี่ยไม่แนะนำแล้ว เก้าสิบหก ก็ไม่แนะนำ เก้าสิบหก นี่เอาไว้แข่งในสนามรถที่ทำเนี่ยเป้าหมายคือเอาไว้ทดลองนะเผื่ออนาคตเนี่ยผมจะมีจัดงานแข่งนะครับจัดงานแข่งแล้วถ้ามันอ่าสนามเปิดได้ผมก็จัดงานแข่งเพราะว่าผมก็จัดสนามอะไรอยู่ด้วยก็มองแล้วก็ก็เป็นตัวอย่างให้แล้วกันผมอยากให้เป็นแค่ตัวอย่างเอาไปกรณีศึกษาอย่าไปมองผมว่าเออไปปั่นให้คนมาแข่งกันบนถนนนะไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่ดีเลยขอนะครับแต่ว่าอนาคตคือในสนามก็แล้วกันเพราะว่าสนามมันเปิดให้ทำแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสปอนเซอร์อ่าของ คิว เอส Motor แน่นอนนะครับแล้วก็มีของบริษัทต่างๆเยอะแยะบูทงบูทอยเพราะว่าตอนนี้เขาติดต่อมาแล้วว่าเอ้ยผมจะเป็นสปอนเซอร์นะให้คุณจัดงานอะไรเงี้ยผมก็ ได้ไปด้วยนะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะเร็วๆนี้นะครับส่วนรถ คันนี้น่าจะอีกถ้าได้โช้ควันนี้แต่พรุ่งนี้ผมประกอบก็คงจะวิ่งได้เลยนี่รถไฟฟ้ามันทำง่ายไม่มียากเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์นี่กว่าจะผ่าแข้งผ่าเครื่องแม่งกินเวลาเป็นวันเลย แต่จักรยานไฟฟ้านี่ ยากสุดก็แค่ประกอบนิดหน่อยกับต่อสายไฟและสายไฟแล้วก็ test นะครับสิ่งที่ผมจะทำให้ดูก็คือผมอยากจะรู้ว่าทุกคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าล้อแปดร้อยมันวิ่งได้เท่าไหร่เออซึ่งมันเล่าไปตั้งนานแล้วอยากจะรู้วิ่งได้เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่คือเอาแค่ล้อพังอ่ะล้อพังเสร็จเราก็ลดลงมาว่าเออลดลงมาระดับจากการใช้งานแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาทำกล่องซึ่งราคามันถูกกว่าอย่างพวกเนี้ย อ่าเดี๋ยวก็ปรับจูนได้ให้มันให้มันต่ำลงกล่องนี้มันจูนไม่ได้จริงแต่ในอนาคตประมาณอ่าผมพนันเลยว่าตอนนี้ผมคุยกับทางบริษัทแล้วว่าประมาณ อ่าต้นปี มกราเนี่ยจะเป็นบลูทูธผมจะทำแบบเพิ่มมาเป็นบลูทูธจูนมีอ่ามีแอปเป็นแอปของแต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ใช้งานง่ายๆนะครับเร็วๆนี้ก็คือกล่องที่ใช้อยู่อาจจะมีหลายบริษัทเข้ามาดิวนะครับเราก็เอามาเพื่อการทดลองแต่ขอให้ทุกคนนะแบบเออเหมือนแบบว่าถ้ามีข้อมูลหรืออะไรอ่ะกรณีศึกษาคือมาร่วมกันมาร่วมกันทำเออมาทำวิจารณ์ทำอ่าพิมพ์ลงมาเลยเพราะผมต้องการเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะครับผมขอเป็นอ่าเป็นแกนดึงคนนึงนะแต่ก็ไม่ได้ถึงว่า ให้ให้ไปทำทั้งหมดนะคือแบบว่าเอามาเป็นแกนร่วมมาคนนึงว่าเออแนะนำว่าจะได้ศึกษาอนาคตต่อไปว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรานะครับในอนาคตอย่างเร็วมากรวดเร็วมากถ้าเราไม่ศึกษาซะก่อนเนี่ยอ่าเราจะเสียเปรียบแต่ว่าผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรถ้าใครมีช่องว่างอะไรก็คืออ่ะถามผมไม่ได้เลยใครอยากรู้อะไรตรงไหนถามถ้าผมรู้ก็รู้แต่บางคนผมต้องบอกว่ามันมีอาจารย์ที่ทำมาก่อนหน้าผมหลายปีเขาคิดผมคิดว่ายังไงเขาต้องเก่งกว่านะครับผมไม่ถึงเก่งขนาดนั้นผมแค่ อ่ะเรียนรู้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาทดลองทดลองแล้วก็มีอ่ะหนทางหลายทางช่องทางที่มันจะมารวมๆกันก็เลยเออได้ช่องทางบางทีผมไม่ได้เก่งทุกอย่างผมเก่งไปบางเรื่องชีวิตผมจริงๆคือทำเครื่องเสียงนู่นข้างหลังเห็นไหมรถข้างหน้าไหม ทำเครื่องเสียงตอนนี้ก็จะมีงานทำเครื่องเสียงอยู่ที่บ้านผมก็ประกอบลำโพงนะครับบ้านผมก็ทำนำเข้าอ่าบริษัทผมทำเกี่ยวกับนำเข้าแล้วก็ผมมีบริษัททำเกี่ยวกับพวกจีนของจีนของไต้หวันของอะไรเยอะหลายทั่วประเทศแหละแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นส่วนการทำเป็นเพื่อนนะคุยงานกันอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยว ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไม่นี่ไปนะไม่แน่ผมอาจจะไปทำคลิปต่อวันนี้เย็นๆก็อาจจะมีคลิปหนึ่งไปว่าเออผมไปโรงงานฝูยู่นะอ่าไอไอรถไอตัว P อ่า T ที แปด หรือว่าไอฟูห้าสี่ที่รถทรงสวยๆที่มันเป็นดิสนะว่าเดี๋ยวมันมีอะไร มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาจจะถ่าย ภาพบรรยากาศในโรงงานเขาให้ดูด้วยว่าเออมีของอะไรบ้างเงี้ยเผื่อใครใครสนใจเงี้ยผมไม่แน่นอนว่าทุกคนต้องสนใจแล้วว่ามันมีอะไรผมอยากจะแนะนำรถให้นะจริงๆผมนัด นัดกับเพื่อนใน YouTube ไว้ เอฟ ซี ว่าผมจะรีวิวรถแต่ว่าทางบริษัทเขายังไม่พร้อมเพราะว่ารถเขาเริ่มจะเปิดตัวรถตัวใหม่ทางฟูยุเขาจะออกรถตัวใหม่หลายตัวอยู่เขากะว่าเออเดี๋ยวให้เราไปแล้วเปิดตัวทีเดียวเพราะ กลัวแบบมันไม่อลังไงเออแต่จริงๆผมคุยกันแล้วนะครับก็ ก็มีอุปกรณ์ดีๆหลายอย่างที่เขาเขากำลังทำเรื่องขายอะลงอะไรด้วยเขากำลังปรับแต่งรถทำเรื่องแบตเตอรี่อะไรให้วิ่งได้ไกลขึ้นอะไรเนี่ยหลายอย่างเดี๋ยวค่อยไปเล่าอีกทีแต่อันนี้คือคร่าวๆเรื่องนี้ก่อนนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอาจจะเป็นเย็นนี้นะ